เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน วันนี้ยังอยู่ในรายการ Guitar Smith เหมือนเดิมนะครับโอ้โหผมชื่อสมิธสุขสินครับ
อยากกลับตัวกลับ
อ่า ซึ่ง เอ่อ
ใจ
ตัวผมเนี่ย
อยาก
แล้วใครเข้าตรงนี้วะ
เป็นคนที่ดีพอ
ใครเข้าวะน่ะ
แต่จะขอ
เข้า ใครมาเข้าวะ
ให้เธอจงรอได้ไหม
เออ ขอรอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูสมาชิกเพื่อนเด็ก
เธอทำให้ฉัน
อ๋อ ไอโบกี้มันมาส่งด้วยเหรอ
อยากเป็นคนที่ดีกว่านี
เป็นเวไอ้เป็นแมวปึ๊กปึ๊ก
เธอทำให้ฉันมีความตั้งใจมากมาย
ไอ้นาทีกูอ้วนเกินอ้วนเกิน เรามาวันนี้เรามาสอน เอ่อ เรามาสอนเรื่อง
เธอทำให้ฉันอยากทำให้เธอไม่อาย
เอ่อ ไม่ใช่อันนี้ เออ
เวลาที่ใครถาม
แป๊บหนึ่งนะ
ว่าเรานั้นเป็นอะไร
เราจะมาสอนเปลี่ยนเสียง เสียงการโทรนะครับ การโทรจะเป็นยังไง
เคยได้แต่คิด
ไปดูเลย
ปล่อยให้ชีวิตเส
อ่าก็แจ้งเตือนก่อนนะ
เพล
ใช่หรือเปล่าเลย
เคยแต่ทุ่มเทเวลาให้คนมากมาย
อย่าเพิ่งยุ่งไอ้หนู
ไม่เคยจะคิดอยากมีชีวิตเพื่อใคร
เออแป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะน่าอยู่แท้จะโทรนั่นไง
แต่ในวันนี
มันอยู่กับแชทจะโทร
้ จะมีไว้เพื่อเธอ
มันอยู่กับแชทจะโทรแน่นอนเลย
อยากกลับตัวกลับใจ
นี่ครับเสียงที่เข้า
อยากเป็นคนที่ดีพอ
เสียงกริ่งโทรศัพท์ ที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ
แต่จะขอ ให้เธอจงรอได้ไหม
นะ เออที่ผมใช้อยู่นะครับ
รอฉันคนนี้
อย่างคนทั่วไปก็จะใช้แบบนี้ครับ
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉัน
ปุ่ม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  ปุ่ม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  อะไร
เธอคือคนสำคัญ
อันนี้ก็เพลงมันเหลือเกิน
บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม
อันนี้คุณก็จะงงว่าไลน์มาจากไหนนึกว่านึกว่าคนเอ่อคนเข้าไลน์มาครับแต่ที่จริงแล้วมันเป็นเสียงไอ้นี่นะครับ
ไม่มีอะไรที่มันมากไป
เสียงของมันนะครับ
กับคนที่เป็นหัวใจ
โอ้ยไอ
ของฉันคนนี้
แอปนี้ก็ตัดต่อไม่ได้เนาะ ซึ่งผมใช้กิ่งโทรศัพท์อยู่ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ด้วยนะ
ที่ให้วันนี้อาจเป็นเพียงคำสัญญา
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดไปดูกดแชร์ไปให้เพื่อนๆและกด subscribe เพื่อเป็น เพื่อจะได้เออ
แต่ว่าเวลาจะทำให้เธอมัน
เออเพื่อจะได้ดูวิดีโอใหม่ๆจากผมนะครับ บ๊ายบาย เมื่อกี้โดนย่าด่าด้วย